สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็มาทำคลิปให้ รับชมรับฟังกันอีกนะคะ หลังจากห่างหายไป สองสาม วันนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปน้องลิซ่า Blackpink นะคะ ด้วย สีไม้ให้ดูกันนะคะ คือครูปูวาดมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ จากข้างนอก แล้วก็รูปน้องลิซ่า Blackpink ครูปูก็ได้เคยวาดด้วยสีน้ำแล้วก็ดินสอกดสี บี แท่งเดียวเอาอยู่สไตล์ครูปูนะคะ ก็ได้วาดไป เอ่อสองแบบแล้วนะคะ คราวนี้มาเป็นแบบที่สามนะที่ครูปู เอ่อ จะมาแนะนำวิธีการ วาดให้ดูกันนะคะ ก็ครูปูขออธิบายรายละเอียดก่อนนะคะ ครูปูเริ่มวาดด้วย การใช้สีนะคะร่างภาพไปเลยนะคะ วาดดวงตานะคะ แล้วก็ วาด ร่างร่างจมูกนะคะ คือปูจะครูปูไม่ได้ร่างภาพด้วยดินสอนะคะ ภาพนี้นะคะ ก็จะวาดด้วยสีไปเลยนะคะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ เอาละค่ะ เรามาลงแสงเงาเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมี อุปกรณ์มาแนะนำนะคะ สองอย่างด้วยกันนะคะ เรามาลงสีเพิ่มขึ้นกันเลยนะคะ สไตล์นี้อาจจะดูไม่เรียบเนียนนะคะ เพราะว่ามันคล้ายกับแบบการสเก็ตนะคะ ครูจะลงสีไปแบบ ตามที่เราเห็นนะคะ ให้เราสังเกตสีด้วยนะคะ ครูจะมาลงเพิ่มเติมให้ทุกคน ดูกันนะคะ สไตล์นี้นะคะใช้ทิชชู่เกลี่ยนะคะ ครูปูได้วาด จากข้างนอกมาแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ การใช้แสงเงา ก่อนอื่นนะคะ ครูปูก็อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่า ถึงแม้ว่าเราจะวาดสีน้ำนะคะ ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ สวยงามหรือคมชัด เราสามารถใช้ตัวช่วยอื่นช่วยได้นะคะ อย่างวันนี้ครูปูแนะนำพิกมาบลัดนะคะ เนี่ยค่ะ ครูปูก็เอามาใช้เป็นตัวกรีดอายไลเนอร์เห็นไหมคะ ปลายแหลมนะคะ เหมือนกับกรีดอายไลเนอร์เนี่ยค่ะ ครูก็จะใช้แทนสีไม้ คือเราลงสีไม้สีดำไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่คมเข้มเท่าไหร่นะคะ ให้เราใช้ ตัวช่วยอื่นนะคะ เพื่อให้งานของเราสามารถออกมาดีได้นะคะ เราคือไม่ใช่ว่าเราวาดสีไม้ก็วาดเฉพาะสีไม้ เราอาจจะใช้ อุปกรณ์อื่นนะคะ มาช่วยแต่งเติมเสริม ส่งให้งานของเราดีขึ้นได้นะคะ เมื่อก่อนครูปูก็จะแบบว่า เอ้ย ทำไมเราวาดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่คมอะไรแบบนี้นะคะ จากการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ ก็ยอมที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ คือเราสามารถที่จะ ใช้อุปกรณ์อื่นมาเป็นตัวช่วยเพื่อให้งานของเราออกมา ดูดีที่สุดนะคะ นี่ครูก็จะมาเติมรายละเอียดนะคะ หลังจากวาดไปแล้วนะคะ ช่วงปากนะคะ ครูปูก็มีอุปกรณ์ที่ เอ่อ เป็นยางลบนะคะ ยางลบมอเตอร์นะคะ เสียง เหมือนกับเสียงที่กรอฟันนะคะ <laughs> เสียวฟันกันบ้างหรือเปล่าคะ ผู้ชม ท่านผู้ชมคะ เห็นไหมคะ ครูจะลบออกนะคะ คือบางทีนะคะ สีส่วนเกินนะคะ มันจะเข้าไปทำให้ฟันดูไม่ขาวนะคะ เราสามารถลบออกได้ นะคะ ก็นี่นะคะ ครูก็จะ ลบด้วยยางลบนี้อีกทีนะคะ เราสามารถใช้ตัวช่วยอื่นช่วยได้นะคะ เพื่อให้งานของเราออกมาดี อันนี้ครูปูใช้กระดาษทิชชู่เกลี่ยนะคะ หลังจากเรา ระบายไปแล้วนะคะ เพื่อให้สีเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ทิชชู่เกลี่ยนะคะ ในวงกว้างได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ช่วงไหนที่เป็น แสง สีเหลืองนะคะ แล้วก็ ใช้ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ตามที่ตาเราเห็นนะคะ ถ้าเรามีความช่างสังเกตอย่างละเอียดนะคะ เราก็จะวาดออกมา ได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ในการลงสีนะคะ และแสงเงานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะสัง- สังเกตรายละเอียด ต้นแบบเยอะๆนะคะ จะทำให้เราสามารถ วาดได้ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ อันนี้ครูปูวาดรอบนอกมานะคะ คือถ้าวาดใน คลิปนะคะ มันจะนานนะคะ ก็จะเอามาให้ดูกันนะคะ ส่วนที่มาลงแสงเงาเพิ่มนะคะ สไตล์นี้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าสีไม่ละเอียดนะคะ เราจะลงแสงเงานะคะ ตามที่เราเห็นนะคะ ช่วงไหนเข้ม ช่วงไหนดำนะคะ การที่ผสมสีน้ำตาลนะคะ จะทำให้ภาพของเราไม่ดูแข็งเกินไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ เป็นตัวช่วย ที่ทำให้ ดู ภาพรวมดู ดูซอฟต์ขึ้นนะคะ ดูนุ่มขึ้นนะคะ ครูจะกดไปตามที่ครูปูเห็นนะคะ เห็นเหมือนกันไหมคะ ต้องสังเกตนะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวช่วงปากนี่ครูปูลงสี คือยิ่งเรา เราสามารถมาลบฟันแล้วก็วาดใหม่ได้นะคะ ฟันก็จะดูขาวขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถ ลบฟันนะคะ ถ้าเกิดมีสีส่วนเกินนะคะ เข้าไปนะคะ เราก็ลบฟันออกได้ นะคะ แล้วก็ ใส่ซี่ฟัน เข้าไปใหม่นะคะ ครูจะระบายแบบ หนักแน่นมากเลยนะคะ ชอบทำอะไรที่แบบว่า <laughs> หนักแน่นจนทั้งสีทั้งดินสอหักกันระนาวเลยนะคะ เป็นประมาณ เป็นประเภทมือหนักนะคะ <laughs> ค่ะ พอจะเห็นภาพรวมไหมคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนอยาก ลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อ ความคิดนะคะ ที่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ช่วงซี่ฟันนะคะ เราก็ใช้ สีนะคะ แบ่งนะคะ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ พยายามใช้สีแหลมนะคะ แล้วก็เบาๆมือหน่อยนะคะ เราจะได้เน้นซี่ฟันออกมานะคะ ช่วง ช่วงฟันนี้ก็ ไม่ยากนะคะ ให้เรา เอ่อ สังเกตซี่ฟันนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อยู่ ซี่ฟันด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เราสังเกต รายละเอียด ระบายช่วง ริมฝีปากนะคะให้เข้มขึ้น ใช้สีออกแดงๆหน่อย เน้นช่วงรูจมูกนะคะออกสีน้ำตาลนะคะ ใช้สีเนื้อนะคะระบายทับไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อให้หน้าดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ อาจใช้ยางลบมอเตอร์นะคะช่วย เราต้องการส่วนไหนให้ขาวนะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ ถ้าเข้มไปนะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยด้วย ทิชชู่นะคะ เพื่อให้ ดูฟุ้งนะคะ เหมือนการแต่งหน้าไปด้วยเลยนะคะ เน้นช่วง ผมนะคะ วาดง่ายๆนะคะ สไตล์ สไตล์นี้ไม่เน้นแบบว่าการใช้สีไม้มีหลากหลายสไตล์นะคะ ก็คือการที่แบบว่า เออใช้ปลายแหลมมากแล้วค่อยๆไล่ไล่ผสมกันนะคะ แต่นี่ก็คงมาแบบคล้ายกับสเก็ตนะคะ หมายถึงว่าการสเก็ตนะคะ แบบเร็วๆนะคะ เห็นสียังไงระบายไปอย่างนั้นเลยนะคะ คืออาจจะใช้สีไม่มากนะคะในการผสมกันนะคะ เห็นไหมคะ ขาวกับดำมาอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะผลักน้ำหนัก ให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ นี้ถ้าเราสังเกตเยอะๆนะคะ จะทำให้เราสามารถแยกน้ำหนักได้ดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรูปน้องลิซ่า Blackpink นะคะ วาดด้วยสีไม้นะคะ ระบายสีนะคะ ตามที่เราเห็นเลย ก็จะ ทำให้เรา วาดออกมา ได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ การที่เราจะวาดรูป เอ่อ ให้เกิดทักษะก็คือการที่เราต้องฝึก วาดนะคะ บ่อยๆนะคะ เพื่อทำให้เรา จับจุดได้แล้วก็เกิดทักษะความชำนาญนะคะ ครูขอเซ็นลายเซ็นก่อนนะคะ ด้วย สี เอ่อ ศูนย์จุดแปด นะคะ โอเคนะคะ ด้วยปากกาเคมี เป็นยังไงบ้างคะ พอจะวาดกันได้ไหม สีฟ้าบางทีสีมันก็ไม่ ไม่เหมือนกันนะคะ เราต้อง ต้องดูด้วยค่ะ สี รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะ ยาวไปเนาะ เป็น เป็นไงบ้างคะ ปัด ขี้ยางลบออกเนาะ ปัดเศษยางลบ <laughs> ปัดขี้ยางลบ ขอไปก็ <laughs> ปัดเศษยางลบนะคะ อืม แล้วเราก็เกลี่ยนะคะ ตรงนี้ยังไม่เนียนใช่ไหม เราก็เกลี่ย ช่วงไหนที่ยังไม่เนียนเราก็เกลี่ยด้วย กระดาษทิชชู่นะคะ เกลี่ยให้ฟุ้งๆนะคะ ถ้า ตัวช่วยนี้ก็ใช้ดีนะคะ ครูจะตัดด้วยคัตเตอร์นะคะ ให้เป็นเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวจะ ตัดด้วยคัตเตอร์นะคะ อืม นี่ก็ได้ ใช้ใช้ยางลบนี้ก็ได้นะคะ มัน มันเล็กดี แต่ว่ามันจะหมดแล้ว มันจะหลุดแล้วนะคะ ก็ นี้ก็ได้นะคะ ใช้ยางลบนี้แหละค่ะ อันนั้นรู้สึกสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปนะคะ ยางลบมอเตอร์ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเป็นลิซ่า Blackpink หรือยังคะ เป็นน้องลิซ่า Blackpink หรือยัง มาดูกันต่อนะคะ ครูจะ เน้นซี่ฟันนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้าง พอจะ วาดกันได้ไหมคะ ปัดเศษยางลบออกไปนะคะ อันนี้สไตล์ที่ไม่ยากเกินไปนะคะ ครูปูคิดว่าทุกคนสามารถระบายได้นะคะ ระบายได้ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ เห็นเส้นผมก็แบบระบายตามทิศทางของผมเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ได้ลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ